กำแพงเมืองจีนไม่ได้เป็นกำแพงที่ยาวที่สุดเพียงแห่งเดียวบนโลกห่างออกไป แปดพันห้าร้อย กิโลเมตร เป็นที่ตั้งของกำแพงสีเขียวแห่งแอฟริกา อย่างที่คุณเห็นทะเลทรายซาฮารา ทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ลงไปทางใต้ของแอฟริกา โดยขยายตัวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของภูมิภาคซาเฮล หลายชาติในแอฟริกากลัวว่าหากไม่มีการป้องกัน ทะเลทรายจะปกคลุมพื้นที่ภูมิภาคซาเฮลทั้งหมดขยายไปยังเขตพื้นที่สวานาในภูมิภาคซูดาเนีย และลามไปยังแอฟริกากลาง ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันเจ็ด สหภาพแอฟริกาตัดสินใจควบคุมการขยายตัวของทะเลทราย โดยนำโครงการสร้างกำแพงต้นไม้กันพื้นที่ด้านใต้ทั้งหมดของทะเลทรายซาฮารา ทอดยาวจากเซเนกัลทางตะวันตกไปถึงประเทศจิบูตี ทางตะวันออก เมื่อกำแพงต้นไม้นี้ถูกสร้างเสร็จ มันจะมีความยาวกว่า เจ็ดพันแปดร้อย กิโลเมตร เท่ากับระยะทางจากลอนดอนไปยังปักกิ่ง แม้ว่าโครงการนี้จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว แต่กำแพงถูกสร้างเสร็จเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น